กองทุน SSFX คืออะไร
และสำหรับคุณน่าลงทุนหรือไม่
เราไปหาคำตอบกันครับ
สวัสดีครับทุกคน ผมมอนผู้ช่างสงสัยนะครับ และอันนี้คือไมค์ผู้ช่างตอบ ก่อนอื่นเรามาแนะนำตัวกันก่อนเลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมอยู่กับคุณรัฐพลคติยสุวงศ์เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินนะครับ หรือเป็นผู้จัดการกองทุนมืออาชีพนั่นเอง คุณไมค์เนี่ยก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เขามีวุฒิบัตรระดับโลกเนี่ยอยู่หลายใบด้วยกัน ตัวแรกเนี่ย CFA มาจาก Chartered Financial Analyst เป็นวุฒิบัตรเชี่ยวชาญการจัดการการลงทุนระดับโลกนะครับ ใบนี้ไม่ได้ได้มาง่ายๆนะครับ ส่วนอันที่2เนี่ย FRM ก็คือเป็น Financial Risk Manager นะครับ เป็นวุฒิบัตรทางด้านการจัดการบริหารเรื่องความเสี่ยงทางการลงทุน วันนี้คุณใหม่เราจะมาคุยเรื่องกองทุน SSFX กันนะครับ ไอ้กองทุน SSFX เนี่ยมันคืออะไรครับคุณใหม่
โอเคฮะ ตัวย่อเนี่ยมันอาจจะฟังดูอ่านยากเนาะ SSFX มันคืออะไร ตัวย่อมันย่อมาจาก Super Saving Fund Extra
Extra ด้วยนะฮะ
ใช่ฮะ มีความพิเศษนิดหนึ่ง ผมคิดว่าหลายๆคนนะครับ ถ้าเคยลงทุนมาก่อน เป็นมนุษย์เงินเดือนช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เราก็จะมีการลงทุนในกองทุนลดหย่อนภาษีอยู่ 2 แบบหลักๆ ก็คือตัว LTF แล้วก็ RMF แต่ว่า LTF เนี่ยมันถูกยกเลิกไปแล้วเมื่อปีที่แล้วเป็นปีสุดท้าย ปีนี้เนี่ยเขามีการตั้งกองทุนตัวใหม่ขึ้นมา เอามาแทนตัว LTF นี่นะครับ
แล้วมันมีข้อแตกต่างระหว่าง LTF เดิมยังไงบ้างครับ
โอเคครับ ผมขอพูดถึงตัว Super Saving Fund Extra นี้ก่อนละกันนะ ตัวนี้มันเป็นตัวพิเศษนะที่ทางรัฐบาลเนี่ยเขาเพิ่งจะตั้งขึ้นมาไตรมาส 2 นี่เอง ซึ่งเปิดขายตั้งแต่ช่วง 1 เมษายนถึง 30 มิถุนาย
โอ้ใกล้หมดแล้วนะครับ30 มิถุนายนนี้เองเนาะ
นใช่ครับ ซึ่งเนื้อแท้ของมันแล้วเนี่ยในแง่ของการลงทุนเนี่ยลักษณะการลงทุนมันจะเหมือนกองทุน LTF เลย
คล้ายกันเลย
ใช่ คือนโยบายเนี่ยจะบังคับว่ากองทุนจะต้องลงทุนในหุ้นไทยไม่น้อยกว่า 65% ดังนั้นถ้าเทียบกับคนที่เคยลงทุน LTF อยู่แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเหมือนกันเด๊ะเลยอะแค่เอามาแทนกันเรียกคนคนละชื่อเฉยๆแล้วก็มีจำกัดเวลาให้เราซื้อได้เฉพาะช่วงไตรมาส 2 ปีนี้เท่านั้น
นโยบายการลงทุนเหมือนกับ LTF แล้วอย่างนี้มันมีความแตกต่างอะไรที่มันไม่เหมือนกับ LTF เดิมนะครับ
โอเคฮะ มันจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการภาษี เดิม LTF เนี่ยเขาจะให้เราซื้อได้แค่ไม่เกิน 15% ของรายได้ทั้งหมดทั้งปี ไม่เกิน 500,000 แต่ว่า SSFX เนี่ยเขาให้เราซื้อได้ไม่เกิน 200,000
อ้าวแล้วจะยังไปรวมใน 500,000 ที่เอาไปลดหย่อนภาษีนั้นไหมครับ
ไม่แล้วครับ อันนี้เหมือนมันแยกออกมาต่างหาก
อ๋อแยกออกมาต่างหาก
มันจะเรียกว่า extra ไงมันจะไม่รวมกับใคร
อ๋อ โอ้ก็อันนี้ก็เป็นข้อดีที่มากกว่า LTF ของเดิมนะฮะเป็นการเพิ่มขีดจำกัดในการลดหย่อนภาษีถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับและนอกจากนี้ฮะตัว SSFX เนี่ยเมื่อเทียบกับ LTF เนี่ยมันอาจจะต่างกันอีกนิดนึง ตรงที่ LTF สมัยก่อนเราลงทุนคือ เราต้องลงทุนอย่างน้อย 7 ปีปฏิทิน
อ่าใช่
พูดง่ายๆคือสมมุติเราลงทุนปีนี้ใช่ไหมครับ สมมติซื้อ 2563 นะถ้าเป็นกองทุน
อืม
LTF สมมุตินะ เราจะขายได้ก็คือปี
อืม
2570 นะครับ นับเป็นปีปฏิทิน แต่ถ้าเป็น SSFX ตัวนี้เขาต้องให้เราถือ 10 ปี และเป็น 10 ปีแบบปีจริงๆอ่ะไม่ได้นับเป็นปฏิทินนึกออกไหมคือ
อ๋อเป็นนับ
สมมติซื้อวันที่ 30 มิถุนา2563 คุณก็จะขายได้ 30 มิถุนา 2573
อืม อืม ก็คือ10 ปีนับจากวันที่มีการซื้อ
ถูกต้อง
อืม
กองทุน SSFX เนี่ยจุดประสงค์หลักเลยเนี่ยฮะคือมันเพื่อช่วยในการเรื่องการลดหย่อนภาษี
อืม อืมลดหย่อนภาษีเป็นหลักเลยนะครับ
นะ ก็ สมมุติคุณซื้อลงทุนไป สมมุติซื้อ100,000นะเราก็เอา100,000ตรงนี้ไปหักออกจากรายได้เราตอนเรายื่นภาษี
อืม
ดังนั้นตัวเงินได้ที่เราจะเอาไปคิดเป็นเงินได้พึงประเมินในการคำนวณภาษีเนี่ยมันก็จะลดลงทำให้เราเสียภาษีน้อยลง
โอเคเอาแล้วตัวไอ้กองทุน SSFX เนี่ยมันมีกี่ประเภทเอ่ยที่แบบเราควรที่จะต้องรู้จักกัน
กองทุน SSFX เนี่ยจริงๆมันลงทุนในหุ้นใช่ไหมกองทุนหุ้นเนี่ยจริงๆมันเหมือนแบ่งประเภทออกเป็นประเภทใหญ่ด้วยกันได้2แบบนะฮะแบบแรกเนี่ยเราเรียกว่าการลงทุนในกองทุน Active Fund Active เนี่ยหมายความว่าตัว Fund Manager เนี่ยเขาจะมีความ Active ในการไปเลือกหุ้น คือเลือกตัวที่เขาว่าดีที่สุด
อืม
น่าจะได้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดเข้ามาใส่ในพอร์ตการลงทุนนะฮะเป็นการ
อืม
บริหารจัดการเชิงรุกเลยมีการวิเคราะห์ไส้ในรายละเอียดของบริษัทที่เขาจะเลือกลงทุน อีกแบบที่2เนี่ยตรงข้ามกันเรียกว่า passive fund ต่างกันยังไง ต่างกันตรงที่ว่าอันเนี้ย fund manager เขาจะไม่ต้องไปนั่งวิเคราะห์เลือกหุ้นรายตัวเลย แต่ว่าเขาจะลงทุนให้มันสอดคล้องกับดัชนีหุ้นนะครับ อย่างของเราในไทยเนี่ยมันก็จะเป็นพวก
อืม
Set Index ใช่ไหม ถ้าเป็นหุ้นใหญ่มันจะมี
อืม
Set 50 หรือ Set 100 อย่างเงี้ยเขาจะลงทุนให้สัดส่วนเหมือนกับดัชนีพวกนี้เลย
อ่า
โดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรพิเศษเพิ่มเติม
อืม
ครับ
อ้าวแล้วกองทุน2ประเภทนี้แบบ Active กับ Passive เนี่ยควรจะลงทุนหรือมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงครับผม
โอเคฮะข้อดีก่อนแล้วกัน
อืม
ถ้าเราพูดถึงข้อดีของกองทุนแบบ Active เนื่องจาก Fund Manager เขาเป็นคนไปวิเคราะห์เลือกหุ้นมาให้เนี่ย
อืม
เราก็มีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าการลงทุนในดัชนีทั่วไป
อืม
ถูกไหมฮะ นี่คือข้อดี แต่แน่นอนข้อเสียหรือพูดง่ายๆ คือเป็นข้อดีของทางฝั่ง Passive นั่นแหละ คือฝั่ง Passive เนี่ยเนื่องจาก เขาไม่ต้องให้ผู้จัดการกองทุนไปวิเคราะห์อะไรมาก ดังนั้น ตัวค่าธรรมเนียมที่เขาจะเก็บจากเราเนี่ยในฐานะนักลงทุนเนี่ยมันจะมีค่าธรรมเนียมที่ต่ำกว่า นะครับโดยทั่วๆไปเนี่ยจริงๆก็ต่างกันอยู่เยอะพอสมควรนะ
อืม
ผมยกตัวอย่างเช่น กองทุน Passive เนี่ยค่าธรรมเนียมในการบริหารจัดการอาจจะอยู่ประมาณทักแถวๆ 0.5 หรือถึง 1% ต่อปี แต่ถ้าเป็นกองทุน Active เนี่ยบางทีค่าธรรมเนียมเขาอาจจะขึ้นไปประมาณแบบแถวๆ 1.5 ถึง 2 เลย
โอ้
ส่วนต่างเนี่ยอาจจะประมาณ 1% ต่อปี นะครับ
โอ้ก็ถ้ามองเป็นแบบเท่าเนี่ยก็อาจจะแบบ2-3เท่าเลยเนาะความต่างอืม
ถ้าจะว่าอย่างนั้นก็ว่าได้แล้วถ้าเราลงทุนไปเรื่อยๆยาวๆถ้าปีหนึ่งเสีย 1% ใช่ไหมฮะสมมุติเราลงทุนไปสัก10ปีก็ประมาณ 10% ของพอร์ตเราแหละ ก็จะเป็นส่วนต่าง
อืม
ดังนั้นถ้าจะลงทุนในกองทุน Active เนี่ยเราก็ต้องมั่นใจด้วยว่า Fund Manager เนี่ยเขามีความสามารถพอที่จะสร้างผลตอบแทนที่สูงกว่าค่าธรรมเนียมที่สูงขึ้นในส่วนนี้นะฮะ
อืมครับก็สรุปอีกทีนะครับ เราจะมีกองทุนอยู่ 2 แบบคือแบบที่เป็น active นะครับและก็แบบที่เป็น passive นะครับ ความแตกต่างตรงนี้ก็จะอยู่ที่เรื่องของค่าจัดการบริหารหรือ management fee นั่นเองนะครับและผมเคยได้ยินมาว่ามันมีกองทุนที่ชื่อ SSF คล้ายๆกันแต่ไม่มี X ตรงนี้มันเหมือนหรือต่างกันยังไงครับผม
ไอตัว extra เนี่ยมันเป็นมาตรการพิเศษที่รัฐบาลเขาเหมือนตั้งขึ้นมาชั่วคราวนะฮะตั้งแต่เกิดเรื่องโควิดแต่ตัวที่ไม่
อืม อืม
extra เนี่ยมันเป็นมาตรการที่มีให้นักลงทุนลงได้เรื่อยๆเลย สำหรับทั้งปีนี้จะซื้อตอนไหนก็ได้
อืม
แต่ตัว extra เนี่ยมันบังคับว่าคุณต้องซื้อภายใน30มิถุนายน
อ๋อ ก็แปลว่าหลังจาก 30 มิถุนายนนี้ตัว SSF ก็จะยังคงอยู่แต่ SSFX ก็จะหมดไป
ถูกต้อง
เนาะโอเค เพราะฉะนั้นอาจจะต้องรีบลงมือซื้อกันแล้วนะครับ
และจริงๆก็มีความต่างอีกนิดนึงตรงที่ SSF แบบเฉยๆเนี่ยนโยบายการลงทุนเนี่ยเขาจะลงทุนอะไรก็ได้คือไม่ได้จำกัดว่าเฮ้ยจะต้องเป็นหุ้นไทยอย่างน้อย
อืม
65%
อืม
นะฮะดังนั้นถ้าจะให้เทียบแล้วเนี่ยมันอาจจะคล้ายๆถ้าใครเคยลงทุนมาก่อนมันจะคล้ายๆ rmf มากกว่าในแง่ของนโยบายการลงทุนคือเปิดกว้างจะลงอะไรก็ได้ค่อนข้างกว้างแต่ตัว Extra เนี่ยมันจะคล้าย
อืม
LTF ก็คือบังคับว่าลงหุ้นไทยเยอะหน่อย
อืมโอเคอ้าวแล้วถ้าต้องเลือกสักอันระหว่าง Active กับ Passive เนี่ยทางคุณไมค์จะแนะนำว่าตัวไหนดีกว่ากันครับ
ฮะก็ส่วนตัวผมนะครับสำหรับพวกกองทุนแนวเนี้ยที่ต้องลงทุนยาวหน่อย10ปีเนี่ย ผมจะชอบกองทุนประเภท passive มากกว่า
อืม Passive
เพราะอะไรเพราะว่า หลักๆเลยนะฮะค่าธรรมเนียมที่ต่ำเนี่ยมันช่วยเราได้เยอะมากเหมือนกันอย่างที่เทียบไปให้ฟังแล้วว่า10ปีปีละเปอร์เซ็นต์ก็ 10% แล้ว
อืม
ถูกไหมครับ
แล้วอย่างเงี้ยกองทุน SSFX นี้จะเหมาะกับสายอาชีพไหนบ้างครับคุณไมค์
เนื่องจากมันเป็นกองทุนที่สร้างมาเพื่อลดภาษีนะฮะดังนั้นแน่นอนว่าคนที่สายอาชีพที่เงินเดือนสูงๆไม่ว่าคุณจะเป็นแบบหมอวิศวกรนักบินอะไรก็แล้วแต่ที่แบบรายได้คุณเยอะๆเนี่ย
อืม อืม
ซื้อเนี่ยมันคุ้มเพราะฐานภาษีคุณสูงนึกออกไหมฮะ
อืม ยังไงก็ได้ลดหย่อนแน่ๆใช่ไหมครับ
ลองมาดูจากตารางนะครับคือตารางเนี้ยมันจะโชว์ให้ดูว่าคุณรายได้เท่าไหร่แล้วคุณต้องอยู่ฐานภาษีเสียภาษีเท่าไหร่
อืม
คือขั้นสูงสุดเนี่ยถ้าคุณรายได้เกินปีละ5ล้าน นะฮะ ทุกๆ100บาทที่คุณหามาได้ในส่วนที่เกิน5ล้านเนี่ยคุณต้องจ่ายภาษีรัฐบาล35บาทถ้าคุณรายได้น้อยลงมาหน่อยรัฐบาลก็เก็บภาษีน้อยหน่อยเห็นไหมครับแต่สำหรับคนทั่วๆไปที่ฐานภาษีไม่ได้สูงขนาดนั้นเนี่ยจริงๆแล้วผมคิดว่าจุดที่จะต้องเข้าลงทุนที่น่าสนใจที่สุดเนี่ยคือจุดที่คุณมีฐานภาษีตั้งแต่ 10% ขึ้นไปหรือถ้าให้เทียบเป็นรายได้คือคนที่มีเงินเดือนประมาณเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ 40,000 ขึ้นไป
40,000ขึ้นไปนะครับแล้วกองทุนนี้มันให้ลงทุนได้ถึง 200,000 ใช่ไหมฮะอย่างนี้ผมควรจะเลือกลงทุนเท่าไหร่ดีครับ
อันเนี้ยฮะเพื่อให้เกิดประโยชน์ทางภาษีโดยสูงสุดนะคุณจะต้องดูก่อนว่าคุณฐานภาษีเท่าไหร่นะคือรายได้ของคุณทั้งหมดเท่าไหร่สมมุติว่าคุณไม่ได้มีเงินไปลงทุนในอะไรอย่างอื่นที่ช่วยลดหย่อนภาษีเลยผมยกตัวอย่างให้ฟังสัก2เคสละกันเคสแรกเลยสมมุติคุณเงินเดือน 40,000
40,000เอาตัวเลขที่คุณบอกว่าต่ำที่สุดเนาะที่ควรจะเข้าซื้อ
ใช่ ครับ ถ้าคุณเงินเดือน 40,000 แปลว่าทั้งปีเนี่ยรายได้คุณก็คูณ12ไปเนาะ เท่ากับทั้งปีคุณมีเงินทั้งหมด 480,000 บาท 480,000 บาทเนี่ยสรรพากรเขาอนุญาตให้คุณหักออกไม่ต้องไปเสียภาษีนะ หักออกได้ 160,000 ดังนั้นคุณจะเหลือรายได้ที่ต้องไปยื่นเสียภาษีทั้งหมด 320,000 บาทซึ่งมันหมายความว่าคุณน่ะอยู่ในฐานภาษี 10% เรียบร้อยแล้วเกิน 300,000 ขึ้นมาไอ้ส่วนที่เกินมาตรงเนี้ยมันเกินมา 20,000 ถูกไหมครับอันนี้แหละเป็นปริมาณของกอง SSFX ที่คุณควรจะซื้อ เพราะว่าถ้าคุณซื้อกอง SSFX 20,000 มันเท่ากับ เวลาคุณไปยื่นภาษีคุณเอา 20,000 ตรงนี้ไปหักออกจาก 320,000 ก็จะเหลือแค่ 300,000 ถูกไหม ภาษีที่คุณประหยัดไปได้มันจะมีมูลค่าเท่ากับ 20,000 เอาไปคูณกับฐานภาษีของคุณซึ่งก็คือ 10% ดังนั้นคุณก็จะลดหย่อนภาษีที่ต้องเสียไปได้ 2,000 บาท นะครับอันนี้เป็นเคสแรกเคสถัดมาถ้าคุณรายได้เยอะกว่านั้นล่ะผมเทียบให้ดูว่าถ้าคุณรายได้เยอะหน่อยเงินเดือนเป็นสัก 80,000 เลยเงินเดือน 80,000 แปลว่ารายได้ทั้งปีคือ 960,000 นะ 960,000 หากส่วนที่สรรพากรเขาให้ลดฟรีๆไปแล้ว 160,000 ก็จะเหลือ 800,000 การที่คุณมีเงินได้สุทธิ 800,000 ที่ต้องไปยื่นภาษีเนี่ยมันเท่ากับว่าคุณฐานภาษีตกอยู่ในฐาน 20% เนาะถ้าเราดูจากตาราง ฐานภาษี 20% ตรงเนี้ยมันคือเงินที่เกินมาจาก 750,000 มันเกินจาก 750,000 ขึ้นมา 50,000 ดังนั้น 50,000 บาท คุณจะต้องเสียภาษีอยู่ในฐาน 20% ส่วนที่ต่ำกว่านั้นมันก็คิดในฐานภาษีที่ลดหย่อนลงไป ทีเนี้ยสำหรับการลงทุนในกอง SSFX เนี่ยคนที่มีรายได้ขนาดนี้เนี่ยคุณควรจะซื้อเต็มไปเลย 200,000 บาท โดยที่ใน 200,000 บาทเนี้ย 50,000 บาทเนี่ยมันจะลดหย่อนได้ 20% เหมือนที่เราคิดไปให้ดูตะกี้เนาะว่ามันตกในฐาน 20 ดังนั้นภาษีที่คุณจะได้ลดทั้งหมดส่วนแรก 50,000 เนี่ยคูณ 20% ก่อน ก็จะลดหย่อนไปได้ 10,000 บาท ส่วนที่เหลือคืออีก 150,000 มันจะไปตกในฐานภาษี 15% แล้วเนาะซึ่งภาษีที่คุณลดหย่อนจากตรงเนี้ยมันจะมีค่าเท่ากับ 150,000 คูณ 15% ก็จะเท่ากับ 22,500 บาท นะครับสองส่วนเอามารวมกันได้ 32,500 บาท เป็นภาษีทั้งหมดที่สามารถลดหย่อนได้จากการซื้อเต็มๆเลย 200,000 จากที่เล่าให้ฟังยกตัวอย่างไปทั้งหมดแล้วเนี่ยผมอยากจะสรุป Key Point หลักๆให้ฟัง 2 ข้อนะฮะ ข้อแรกคือเงินเดือนขั้นต่ำที่สุดที่คุณจะต้องเริ่มลงทุนในกองทุน SSFX เนี่ย ก็คือประมาณ 40,000 บาท ข้อที่ 2 จุดที่คุณจะต้องลงทุนแล้วลงทุนได้เต็ม 200,000 บาทเลยเนี่ย ผมไปคำนวณภาษีมาให้แล้ว ถ้าเงินเดือนคุณเกิน 55,000 บาทขึ้นไป อันเนี้ยลงทุนได้แล้วเต็มๆเลย 200,000
โอ้ฟังดูแล้วผมอยากลงทุนมากเลยนะครับคุณไมค์แต่ตอนนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดมีค่อนข้างเยอะทางคุณไมค์เองเนี่ยจะแนะนำตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ก็สำหรับ SSFX เนี่ยผมคิดว่ามีที่น่าสนใจนะ ผมยกมาให้ฟังสัก 2 กองแล้วกัน ตัวแรกคือกองภัทร Set 50 ESG SSFX
โอ้ชื่อยาวเหมือนกันนะครับ
ชื่อค่อนข้างยาวฮะอันนี้มันดียังไง ผมชอบตรงที่ค่าธรรมเนียมเขาเนี่ยถูกที่สุดในตลาดนะ ถ้าไปดูค่าบริหารจัดการทั้งหมดรวมแล้วเนี่ย ปีหนึ่งเขาชาร์จ 0.56%
อืมอ๋อก็แปลว่าอันนี้เป็นแบบ
นะครับ
passive ใช่ไหมครับ
ใช่ครับนั้นค่าธรรมเนียมเขาก็จะต่ำหน่อย ทีนี้เราลงทุน 10 ปี โดนปีละ 0.56% รวมๆแล้วก็เหมือนเสียค่าธรรมเนียมประมาณ 5.6% ถูกไหมครับ อันนี้เป็น key ว่าทำไมผมถึงแนะนำว่าคนที่อยากจะลงทุนกองประเภท SSFX เนี่ยควรจะต้องมีฐานภาษีสัก 10% ขึ้นไป เพราะว่าถ้าเราฐานภาษีแค่ 5% เนี่ยมันก็เหมือนแค่เราย้ายจากการจ่ายภาษีให้รัฐบาลเป็นย้ายมาจ่ายเป็นค่าจัดการกองทุนแทนเท่านั้นเองทีนี้กลับมาที่กองทุนนี้ของภัทรกันก่อน นโยบายการลงทุนเนี่ยเขาจะเน้นการลงทุนในบริษัทที่มี Market Cap ขนาดใหญ่ คือเป็นบริษัทไซส์ค่อนข้างโตนะครับ ลงทุนตามดัชนี Set 50 ถ้าเรามาดูไส้ไหนของที่เขาลงทุนนะฮะลองดูอย่าง 5 อันดับแรกเนี่ยมันก็จะเป็นบริษัทที่เราคุ้นหูกันอยู่แล้วปตท หรือ AOT หรือ CPALL เนี่ยดังนั้นผลตอบแทนของการลงทุนในกองทุนนี้มันก็จะมีลักษณะล้อไปทางเศรษฐกิจภาพใหญ่ของประเทศไทยถ้าเป็นหลักนะครับส่วนกองทุนที่2เนี่ยเป็นกองทุนของทางบลจ.กรุงไทย ชื่อ KT ESGS SSFX
โอ้อันนี้ก็ยาวเหมือนกันนะครับ
ยาวอีกแล้ว คือตัวนี้จะลงทุนอ้างอิงตามดัชนีไทยพัฒน์ ESG ซึ่งสัดส่วนในการลงทุนเนี่ยมันจะเน้นการลงทุนในหุ้นที่ Market Cap ไม่ได้ถึงกับใหญ่มากนะฮะมันจะกระจายเกลี่ยๆกันไป มีพวกหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเข้ามาผสมเยอะหน่อย ดังนั้นถ้าใครแบบว่าอยากจะลงทุนให้มีแบบ มีโอกาสได้รับผลตอบแทนจากการเติบโตจากหุ้นเล็กเนี่ยกองทุนนี้ก็อาจจะดูน่าสนใจ นะครับ ส่วนในแง่ของค่าธรรมเนียมเนี่ยกองทุนนี้ก็ค่าธรรมเนียมไม่แพงเท่าไหร่ คือถูกเป็นอันดับ 2 ในตลาดรองจากภัทรนะครับเขาคิดอยู่ที่ 0.68%ต่อปี
ก็แพงมานิดเดียวนิดเดียว
นิดหนึ่งอ่ะ10 ปีก็ 6.8%ก็ยังน่าสนใจน่าลงทุนอยู่
แต่เนื่องจากว่ากองทุน SSFX เนี่ยมันเป็นการลงทุนในหุ้นใช่ไหมฮะแปลว่าก็มีความเสี่ยงที่ค่อนข้างสูง อย่างนี้ถ้าสำหรับคนที่รับความเสี่ยงมากๆไม่ได้เนี่ยทางคุณไมค์มีกลยุทธ์อื่นๆแนะนำไหมครับ
ก็สำหรับการลดหย่อนภาษีนะครับ ถ้าเรารับความเสี่ยงหุ้นไม่ค่อยได้ ก็มีตัวเลือกอื่น เช่น กองทุน rmf หรือว่า ssf แบบปกติเนี่ยเขาก็จะมี choice ที่ไปลงทุนในตราสารหนี้นะฮะ ดังนั้นความผันผวนของพวกนี้มันก็จะน้อยกว่าการลงทุนในหุ้นไทยแบบ SSFX
โอเคก็ดูเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ อย่าลืมนะครับกองทุน SSFX เนี่ยเปิดขายถึงแค่สิ้นเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ใครยังไม่ได้ซื้อก็รีบไปซื้อกันเลยนะครับ ก็ขอบคุณที่นั่งฟังกันจนจบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ที่สำคัญ
กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามความรู้ดีๆใน EP หน้า
ครับวันนี้ผมมอนและไมค์ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันต่อในคอมเมนต์ครับ สวัสดีครับ
ครับ